เรื่องด่วนที่ 1 ตั้งคณะกรรมาธิการสามัญ เพื่อทำหน้าที่ตรวจสอบประวัติ ความประพฤติ และพฤติกรรมทางจริยธรรมของบุคคลผู้ได้รับการเสนอชื่อ ให้ดำรงตำแหน่งกรรมการการเลือกตั้ง ตามข้อบังคับข้อ 105 ด้วยนายอิทธิพรบุญประคอง ประธานกรรมการการเลือกตั้ง และศาสตราจารย์สันทัดสิริอนันต์ไพบูลย์กรรมการการเลือกตั้ง พ้นจากตำแหน่งตามวาระ ตามมาตรา 15 แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ว่าด้วยคณะกรรมการการเลือกตั้งพ.ศ. 2560 ในวันที่ 12 สิงหาคม 2568 จึงเป็นเหตุให้คณะกรรมการ สรรหากรรมการการเลือกตั้ง ต้องดำเนินการสรรหากรรมการการเลือกตั้ง ตามมาตรา 16 วรรค 6 แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญดังกล่าว บัดนี้คณะกรรมการสรรหากรรมการการเลือกตั้ง ได้พิจารณาดำเนินการสรรหาบุคคล ผู้สมควรได้รับการแต่งตั้งเป็นกรรมการการเลือกตั้ง แทนตำแหน่งที่ว่าง โดย มีผู้คุณสมบัติตามมาตรา 8 อนุ 1 และมาตรา 9 รวมทั้งไม่มีลักษณะต้องห้ามตามมาตรา 10 แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ว่าด้วยคณะกรรมการการเลือกตั้ง พ.ศ. 2560 เสร็จสิ้นแล้ว ผลปรากฏว่า มีผู้ได้รับการสรรหา ให้เป็นบุคคลผู้สมควร ได้รับการแต่งตั้งเป็นกรรมการการเลือกตั้งจำนวน2คนดังนี้ 1. นายอนันต์สุวรรณรัตน์อดีตปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ซึ่งเป็นผู้มีคุณสมบัติตามมาตรา 8 อนุ 1 วงเล็บกไก่ แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยคณะกรรมการการเลือกตั้งพ.ศ. 2560 แทนนายอิทธิพรบุญประคอง ประธานกรรมการการเลือกตั้ง 2. นายณรงค์รักร้อยอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งเป็นผู้มีคุณสมบัติตามมาตรา 8 อนุ 1 กไก่ แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยคณะกรรมการเลือกตั้งพ.ศ. 2560 แทนศาสตราจารย์สันทัดสิริอนันต์ไพบูลย์กรรมการการเลือกตั้ง ดังนั้นคณะกรรมการสรรหากรรมการการเลือกตั้ง จึงได้เสนอชื่อบุคคล ผู้สมควรได้รับการแต่งตั้ง เป็นกรรมการการเลือกตั้งจำนวน2คนดังกล่าว มายังวุฒิสภา เพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบ ตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยคณะกรรมการการเลือกตั้งพ.ศ. 2510 ต่อไป รายละเอียดปรากฏตามเอกสารที่ ได้ส่งให้ท่านสมาชิกแล้ว โดยที่ข้อบังคับข้อ105กำหนดว่า เมื่อมีกรณีที่วุฒิสภา จะต้องพิจารณาให้บุคคลดำรงตำแหน่งใด ตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญหรือกฎหมาย ให้วุฒิสภาตั้งคณะกรรมาธิการสามัญขึ้นคณะหนึ่ง มีจำนวนไม่เกิน15คน เพื่อทำหน้าที่ตรวจสอบประวัติความประพฤติ และพฤติกรรมทางจริยธรรม ของบุคคลผู้ได้รับการเสนอชื่อ ให้ดำรงตำแหน่ง รวมทั้งรวบรวมข้อเท็จจริง และพยานหลักฐานอันจำเป็น สำหรับตำแหน่งนั้นเป็นกรณีกรณีไป ดังนั้นเพื่อให้เป็นไปตามข้อบังคับข้อ105ผมจึงขอหารือที่ประชุมว่า จะเห็นสมควรให้ตั้งคณะกรรมาธิการสามัญ เพื่อทำหน้าที่ตรวจสอบประวัติความประพฤติ และพฤติกรรมทางจริยธรรมของบุคคล ผู้ได้รับการเสนอชื่อให้ดำรงตำแหน่ง กรรมการการเลือกตั้งจำนวนกี่คนครับ ครับขอเรียนเชิญท่าน นงลักษณ์ครับเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธาน ดิฉันนางนงลักษณ์ก้านเขียว สมาชิกวุฒิสภา ขอเสนอตั้งคณะกรรมาธิการสามัญเพื่อทำหน้าที่ตรวจสอบประวัติและความประพฤติ และพฤติกรรมทางจริยธรรมของบุคคลผู้ได้รับการเสนอชื่อ ให้ดำรงตำแหน่งกรรมการการเลือกตั้ง จำนวน 15 คน ขอผู้รับรองด้วยค่ะ
ครับมีโดยมีที่สมาชิกเสนอตั้งกรรมาธิการสามัญเพื่อทำหน้าที่ตรวจสอบประวัติความประพฤติ และพฤติกรรมทางจริยธรรมของบุคคลผู้ได้รับการเสนอชื่อ ให้ดำรงตำแหน่งกรรมการการเลือกตั้งจำนวน15คน โดยมีผู้รับรองถูกต้อง จะมีสมาชิกท่านใดขัดข้อง หรือมีความเห็นเป็นอย่างอื่นหรือไม่ครับ ถ้าไม่มีถือว่าที่ประชุมเห็นชอบ โดยข้อบังคับข้อ106กำหนดให้การตั้งกรรมาธิการตามข้อ105ให้เลือกจากสมาชิกที่คณะกรรมาธิการวิสามัญ กิจการวุฒิสภาเสนอชื่อ จำนวน3คน จำนวนที่เหลือให้ที่ประชุมวุฒิสภา เลือกจากรายชื่อสมาชิกที่คณะ กรรมาธิการสามัญประจำวุฒิสภา เสนอจาก กรรมาธิการคณะนั้นคณะละ1คน ดังนั้นองค์ประกอบของคณะกรรมาธิการคณะนี้ จึงต้องเป็นไปตามข้อบังคับ ข้อ106ครับ ขอเชิญสมาชิกเสนอรายชื่อกรรมาธิการครับ ครับก็เรียนเชิญท่านวัชชัยครับเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพกับผมนายขวัญชัยแสนหิรัญสมาชิกวุฒิสภา ขอเสนอรายชื่อกรรมาธิการสามัญเพื่อทำหน้าที่ตรวจสอบประวัติ ความประพฤติและพฤติกรรมทางจริยธรรม ของบุคคลผู้ได้รับการเสนอชื่อให้ดำรงตำแหน่งกรรมการการเลือกตั้งจำนวน 15 คนดังนี้ 1. นายกำพลสุภาแพ่ง 2. พลตำรวจตรีชัตวัฒน์แสงเพชร 3. นายชีวภาพชีวธรรม 4. นายนิพนธ์เอกวานิช 5. พลตำรวจโทบุญจันทร์นวลสาย 6. นายประพลตั้งศรีเกียรติกุล 7. นายฤชุแก้วลาย 8. นายวิรัตธรรมบำรุง 9. นายวิรัตรักพันธ์ 10. นายวุฒิชาติกัลยาณมิตร 11. นายสุทนกล้าการขาย 12. นายสุทินแก้วพนา 13. พันตำรวจโทสุริยาบาราสัน 14. นายอมรศักดิ์กิจธนานันท์ 15. นายอเนกวีระพจนานันท์ ขอผู้รับรองด้วยครับ
ครับโดยมีสมาชิกเสนอชื่อกรรมาธิการเพื่อทำหน้าที่ตรวจสอบประวัติ ความประพฤติและพฤติกรรมทางจริยธรรม ของบุคคลผู้ได้รับการเสนอชื่อให้ดำรงตำแหน่งกรรมการการเลือกตั้ง จำนวน 15 คน โดยมีผู้รับรองถูกต้อง จะมีสมาชิกท่านใดเสนอได้ชื่อเป็นอย่างอื่นหรือไม่ครับ ถ้าไม่มีถือว่าที่ประชุมเห็นชอบ ขอเชิญเลขาธิการอ่านรายชื่อกรรมาธิการครับ
รายชื่อกรรมาธิการสามัญเพื่อทำหน้าที่ตรวจสอบประวัติความประพฤติและพฤติกรรมทางจริยธรรมของบุคคลผู้ที่รับการเสนอชื่อให้ดำรงตำแหน่งกรรมการการเลือกตั้ง 1. นายกำพลสุภาแพ่ง 2. พลตำรวจตรีชลวัฒน์แสงเพชร 3. นายชีวภาพชีวธรรม 4. นายนิพนธ์เอกวานิช 5. พลตำรวจโทบุญจันทร์นวลสาย 6. นายประพลตั้งศรีเกียรติกุล 7. นายฤชุแก้วลาย 8. นายวิรัตธรรมบำรุง 9. นายวิรัตรักพันธ์ 10. นายวุฒิชาติกัลยาณมิตร 11. นายสุทนกล้าการขาย 12 นายสุทินแก้วพนา 13 พันตำรวจโทสุริยาบาลาสัน 14 นายอมรศักดิ์กิจธนานันท์และ 15 นายอเนกวีระพจนานันท์
โดยที่ข้อบังคับข้อ 105 วรรค 2 กำหนดให้การตรวจสอบประวัติความประพฤติ และพฤติกรรมทางจริยธรรมของบุคคล ผู้ได้รับการเสนอชื่อให้ดำรงตำแหน่ง ต้องกระทำให้เสร็จภายใน 60 วัน นับแต่วันที่ตั้งคณะกรรมาธิการสามัญ ดังนั้นผมจึงขอหารือที่ประชุมว่า จะกำหนดให้คณะกรรมการ สามัญคณะนี้ ดำเนินการให้เสร็จภายในกี่วันครับ เรียนเชิญท่านเทวฤทธิ์ มณีฉายครับเชิญครับ
เรียนท่านประธานครับผมเทวฤทธิ์ มณีฉายสมาชิกวุฒิสภากลุ่มสื่อสารมวลชนครับก็จะเห็นว่าผมไม่ได้คัดค้านนะครับว่ากระบวนการนะครับเนื่องจากมี มติยติที่ผมเสนอไปแล้วนะครับแต่ว่าเมื่อท่านประธานถามถึงกรอบเวลาครับท่านประธานครับผมขออนุญาตพิจารณาเรียนฝากไปยังกรรมาธิการนะครับในการพิจารณา ประเด็น 2-3 ประเด็นนะครับท่านประธานครับต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าเราปฏิเสธไม่ได้ว่านะครับณปัจจุบันเนี่ยฮะสมาชิกวุฒิสภาจำนวนมากอย่างมีนัยสำคัญเพราะเกินครึ่งนะครับที่กำลังถูกอยู่ในกระบวนการในการตรวจสอบโดยเฉพาะองค์กรเนี่ยนะครับองค์กรที่เราจะตั้งเป็นผู้ตรวจสอบและผู้ที่มีคำวินิจฉัยนะครับอย่างกกต.เนี่ยฮะจำนวนมากนะครับซึ่งแน่นอนว่าเราอาจจะบอกว่าไม่มีนัยยะในการที่จะเปลี่ยนแปลงหรือนัยยะที่จะมี การตัดสินอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ว่ามันก็มีความเคลือบแคลงใจสงสัยจากสาธารณชนนะฮะแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยฮะในห้วงเวลาต้องขออนุญาตเอ่ยถึงนะครับว่าคือการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยก็ยกประเด็นนี้นะฮะเป็นประเด็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์นะครับดังนั้นนะครับเมื่อท่านประธานถามถึงเรื่องกรอบเวลานะครับ60วันนะครับผมอยากเรียนนะครับฝากเป็นข้อสังเกตไปยังกรรมาธิการนะครับว่าขอให้พิจารณาขยายนะครับตามข้อบังคับการประชุมที่101 105นะครับ105วรรค2นะครับ ซึ่งพิจารณาสามารถพิจารณาขยายกรอบไปได้อีก30วันท่านประธานครับ ในที่ผ่านมาเนี่ยครับเรามีการตั้งกรรมาธิการสอบประวัติเนี่ย13คณะมี1คณะที่สามารถเมิดหรือรวมหลอมรวมเป็น1คณะเดียวกันนะครับแล้วก็อีก1คณะเนี่ยยังไม่ทราบนะครับเพราะว่าเพิ่งตั้งไปเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาแต่12คณะเนี่ยฮะมีระยะเวลาในการพิจารณานะฮะตั้งแต่1ถึง3เดือนโดยเฉพาะ3คณะเนี่ยฮะมีระยะเวลาในการพิจารณาเกือบ3เดือนนะครับแปลว่ามีการขอขยายกรอบระยะเวลาในการพิจารณานะครับ ผมต้องเรียนอย่างนี้ท่านประธานครับว่าการขยายกรอบระยะเวลาในการทำงานนะครับหลายคนอาจจะรู้สึกว่ามีเหตุจำเป็นอะไรผมให้เหตุผลอยู่2ประการด้วยกันนะครับก็ประการแรกก็คือความรอบคอบผมไม่ปฏิเสธว่าคณะกรรมาธิการที่ถูกตั้งนะครับมีความสามารถนะฮะในการพิจารณาอย่างรอบคอบรอบด้านอยู่แล้วแต่การขยายกรอบเวลานะครับจะช่วยให้มีความรอบคอบมากขึ้นและห้วงเวลานั้นถ้าหากว่าข้อมูลที่พิจารณาแล้วสามารถที่จะให้สมาชิกแต่ละคนนะฮะพิจารณาไปพลางก่อนนะครับโดยเฉพาะข้อมูลที่เปิดเผยได้นะครับผมคิดว่า ให้ข้อมูลเหล่านั้นให้สมาชิกไปศึกษาก่อนไม่ใช่มาพิจารณาในที่ประชุมในซึ่งใช้เวลาน้อยมากในการพิจารณาผมคิดว่าจะไม่สามารถที่จะให้ความรอบคอบได้ประการที่2ครับท่านประธานซึ่งเป็นประการสำคัญอย่างยิ่งนะครับก็คือเรื่องของในภาวะปัจจุบันเนี่ยฮะอย่างที่ท่านทุกท่านคงจะทราบกันดีนะครับแน่นอนผมยืนยันมาโดยตลอดว่า เราหรือทุกท่านที่กำลังถูกตรวจสอบตราบเท่าที่ยังไม่มีคำวินิจฉัยยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่นะแต่เราจะรู้ได้ยังไงว่าผู้บริสุทธิ์นั้นบริสุทธิ์โดยแท้หากผู้บริสุทธิ์นั้นยังมีส่วนในการที่จะไปแต่งตั้งหรือไป เลือกหรือไปเห็นชอบนะฮะคนที่จะมาตรวจสอบตัดสินครับท่านประธานดังนั้นผมยังยืนยันหลักการว่าทุกคนยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ตราบเท่าที่มีคำตัดสินแต่ต้องทำให้กระบวนการมีความ เป็นธรรมด้วยนะครับในห้วงเวลานี้นะครับเหตุผลสำคัญเลยก็คือเพื่อ ให้ วุฒิสภาเนี่ยฮะได้รับความเชื่อมั่นศรัทธาต่อประชาชนและเช่นเดียวกันผลกระทบในภายภาคหน้าก็คือ องค์กรอิสระต่างๆที่จะผ่านวุฒิสภาในห้วงเวลาเฉพาะแบบนี้ที่ตกเป็นผู้ถูกร้องนะฮะจำนวนมากในห้วงเวลานี้นะฮะจะมีความชอบธรรมในอนาคตด้วยไม่เคลือบแคลงสงสัยเพราะว่าเขาเหล่านั้นจะต้องปฏิบัติหน้าที่ถึง7วันดังนั้นผมจึงขออนุญาตนะครับเมื่อท่านประธานถามถึงกรอบเวลา60วันจึงขออนุญาตนะครับพิจารณาตามข้อบังคับการประชุมที่105วรรค2นะครับก็คือพิจารณานะครับให้สามารถขยายกรอบเวลาซึ่งห่วงเวลานั้นนะฮะก็คงมาขอแล้วครับแต่ว่าให้คิดจะถึงปัจจัยเหล่านี้นะฮะเป็นข้อสังเกตในการพิจารณาไปพลางก่อนนะครับว่าการขยายกรอบเวลานะครับจะมีข้อดีทั้งความรอบคอบและมีข้อดีทั้งเรื่องของความเชื่อมั่นศรัทธาของประชาชนว่านะฮะในเมื่อนะฮะเราเองหลายท่านนะฮะตกอยู่ในผู้ที่เป็นผู้ถูกร้องและผู้ถูกตรวจสอบอยู่นะฮะจะไม่ไปแทรกแซงหรือไม่มีส่วนร่วมในเรื่องตรงนี้นะครับก็ให้กระบวนการและถามว่านะฮะทั้งสองท่านไม่ว่าจะเป็นท่านประธานกกตและท่านกกตอีกท่านหนึ่งที่หมดวาระไปเมื่อวันที่12สิงหาคมจะ ไม่สามารถจะโหวไปหรือว่างไปต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่า ตามพรบว่าด้วยเรื่องการพิจารณาว่าด้วยกกตเนี่ยฮะ มาตราที่15นะครับวรรค2นะครับก็ให้กรรมการที่พ้นวาระนะฮะ ดำเนินการนะฮะปฏิบัติหน้าที่ไปพลางก่อนที่จะมีคนใหม่นะครับดังนั้นไม่ขาดตอนอยู่แล้วนะครับผลกระทบไม่มีนะครับและผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นนะครับผมคิดว่ามันจะเป็นผลดีต่อทั้งตัวสวเองและตัวองค์กรอิสระที่จะผ่านมือสวที่จะได้รับความเชื่อมั่นศรัทธาต่อประชาชนเองครับขอบคุณครับท่านประธาน
ขอเชิญสมาชิกเสนอ ว่าจะกำหนดให้คณะกรรมการ สามัญคณะนี้ดำเนินการได้เสร็จภายในกี่วันครับเชิญสมาชิกครับ ครับเรียนเชิญท่านธรณีครับเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ ดิฉันนางธารณีปรีดาสัน สมาชิกวุฒิสภา ขอเสนอกำหนดเวลาการดำเนินงานของคณะกรรมาธิการสามัญคณะนี้ ภายในกำหนด 60 วัน นับแต่วันที่ที่ประชุมมีมติแต่งตั้งค่ะ ขอผู้รับรองด้วยค่ะ
ครับก็โดยที่มีสมาชิกเสนอกำหนด เวลาการดำเนินการของคณะกรรมาธิการสามัญคณะนี้ให้เสร็จภายใน 60 วัน นับแต่วันที่ประชุมมีมติ ตั้งผู้ ตั้งโดยมีผู้รับรองถูกต้อง จะมีสมาชิกท่านใดขัดข้องหรือมีความเห็นเป็นอย่างอื่นหรือไม่ครับนอกจากที่ท่านเทวฤทธิ์ ปรีชาได้กล่าวสักครู่นี้ครับ ครับเชิญ ครับ
ท่านประธานครับเนื่องจากเมื่อกี้ผมไม่ได้ขอพูดรองครับก็ผมขอเสนอให้ที่ประชุมพิจารณานะครับกรอบการใช้เวลาในการพิจารณาของคณะกรรมการสอบประวัติผู้ได้รับเสนอชื่อเป็นกกตนะครับ ระยะเวลาก็คือ60บวกขยายเวลาอีก30วันเป็น90วันครับขอผู้รับรองครับ
ครับมีผู้ เห็นว่า ขยายเวลาเป็น90วันนะครับ ก็คงต้องถามมติที่ประชุมว่า จะเห็นด้วยกับ สมาชิกที่เสนอ60วัน หรือสมาชิกที่เสนอ90วันครับ ขอตรวจสอบองค์ประชุมก่อนครับ
ขอ เรียนท่านประธานครับขออนุญาตหารือท่านนิดหนึ่งครับ
ครับท่านพลตำรวจโทบุญจันทร์ครับ
คือเรื่องการจะขยายเวลาหรือไม่อย่างไรที่ผู้ผมเคยทำงานและปฏิบัติกันมานะครับท่าน อย่างตอนนี้ผมกำลังพิจารณากฎหมายเรื่องแก้กฎหมายอาญาอยู่ เราจะมีระยะเวลาในทำงานไว้เช่นบอก60วัน แต่เมื่อเวลาเข้าไปทำงานแล้ว อาจจะ มีข้อติดขัดหรือไม่สะดวกหรือเอกสารต่างๆยังไม่ครบ เราจะขยายเวลากันในห้องประชุมคณะกรรมาธิการท่านครับเรียนประธานเพื่อพิจารณาครับผมว่าการจะขยายเวลาเป็น90วันเนี่ยควรยกไปไว้ในที่ประชุมกรรมาธิการวิสามัญกราบเรียนเพื่อพิจารณา
ก็เรียนท่าน
ครับไม่ใช่ขยายในห้องประชุมครับผมครับขอบคุณครับ
เทวฤทธิ์ครับตามข้อบังคับเนี่ย มัน60วันนะครับ ถ้าท่านขอ90วันมันต้องยกเว้นข้อบังคับอีก ผมว่าท่านเอาไปพิจารณาทีหลังได้ไหม เพราะว่าเหมือนกันต้องยกเว้นข้อบังคับก็ ต้องถามมติที่ประชุมอีกครับ
เรียนท่านประธานครับผมเทวฤทธิ์มณีฉายนะครับขออนุญาตนะครับก็ เห็นด้วยตามที่ท่านบุญจันทร์นะครับเสนอนะครับผมก็อย่างน้อยก็ฝากเป็นประเด็นพิจารณาแล้วก็ทางขอให้กรรมาธิการพิจารณาถึงข้อประเด็น2ข้อที่ผมให้ไว้นะครับเพื่อ อย่างน้อยที่สุดเนี่ยครับเรื่องความรอบคอบแล้วก็เรื่องของ อย่างน้อยก็ทำให้ประชาชนนะฮะเห็นว่าทางกรรมาธิการเองเนี่ยก็ได้พิจารณาถึงข้อกังวลนะครับที่ประชาชนจำนวนจะไม่เรียกว่ามากก็ได้นะมีจำนวนไม่น้อยแหละครับที่กังวลเรื่องพวกนี้ก็อยากจะฝากให้กรรมาธิการพิจารณาถึง2ประเด็นนี้ครับขอบคุณท่านครับนั้นก็ผมขออนุญาตถอนขออนุญาตถอนมติญัตติของผมครับ
คุณท่านเทวฤทธิ์ครับ เป็นอันจบการพิจารณาเรื่องด่วนที่1ครับ